ไปไหม เห็นไหมเนี่ย พามาแล้ว ไปมีปะ ไปเที่ยว บ๊ายบายหน่อย
เขาเขา
ภูเขา
ไอมา
ว้าวไหม ข้างบนนี้จะเห็นไหม ภูเขาไหมลูก ภูเขา มือน้อยๆนี่ดูสิดูสิมือน้อย
น้อย
ๆมือน้อยๆเนี่ย
น้อย
มือน้อยๆจับแต่ผมคน
ไหน
มือน้อยๆไอ้ลิง
ไอไอไอ
ไอ้ลิง
ไอไอไอหนึ่ง
ไอ้ลิง
ดูดูดูลิ้นดูลิ้นลิ้นพูดไม่ออก
ไอไอ ไอ
ไอ้ลิง
ไอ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 หนึ่ง ไอตา
มันพูดยากเลย
พูดสิพูดคำว่าไอ้ลิงใหม่สิ อันหนึ่งสองสามไอ้ลิง เอาพี่เอิร์ธไม่มาเหรอพี่เอิร์ธน่ะ มีคนขายของหรือเปล่า
เคยมี
มา
หรือมีอยู่
บัมบะละบัมบัมบัมบะละบัมบัมบัมบะละบัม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  เห็นไหมภูเขา
มันมันหลังฝนตกเนาะมันก็จะมี มีก้อนเมฆ
เห็นก้อนเมฆไหม
ว่า
มีเมฆมีหมอก
นู่นเห็นว้าวไหมว้าวไหม
มีหมอกลอยขึ้นจาก
ว้าวไหม
พุ่มไม้
เล
ว้าวไหมครับ นู่นว้าวไหม พูดว้าวสิ
น้ำ
อะไรวะ
ว่า
น้องพีทบอกหวยแม่หน่อยเลย
ว่า
บอกหวยแม่หน่อย หวยออกอะไรเร็วๆจะได้รวยสักที แม่จะอยู่บ้านกับหนูทุกวันเลยถ้ารวยแล้วนะ
ว่า หนึ่ง
เขารีวิวไปเที่ยวภูกระดึงหน้าฝน
ว่า
ถากยูดี
เขาใส่อันนั้นคุณเขาใส่ถุงเท้าที่มันยาว
ว่า
ถุงเท้ากันทาก
ๆยาวๆแบบ ขึ้นถึงขาคือเยาวๆขึ้นถึงนี้
ไทย
แล้วก็
ไทย
ถุงมือที่มันเป็น มือนะไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกแต่ว่ามันจะเป็นปลอกแขนอะไรยาวๆที่เขาใส่เหมือนหน้าหนาวนะ แล้วก็ไปเดินป่า
โอ้
เขาไม่ชอบไง เนี่ยขึ้นมาฝนตกอีกแล้ว
ว่า
ไป
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่น่าเที่ยวนะมันจะไม่
เหยียบเหยียบเหยียบไปไป
ไม่เย็น
เขาเห็นกวางไหม
ฟัง
มันจะขวิดคุณไหม
มันอยู่ไกล
เขาบัวไงเสียบไส้ไหลเลยนะ
เดินลงไปถ่าย
ตัวอะไร ตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรตัวอะไรดูสิน่ะ ตัวอะไรดูสิน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะดูอะไร กวางพูดสิ กวางพูดสิ
เปียก
กวาง
พี่จะไปป่าอย่างเดียว
กวาง
พี่เห็นกวางไหมครับ ฝั่งซ้ายมีไหมเอิร์ธ
ไม่มี
เหรอ
ฝั่งซ้ายโล่งโจ้ง
อืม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 
ไปต่อ
เห็นกวางไหมครับ อยู่ตามคอตามอะไรมันมีรูโบโบแล้วก็มีเลือดไหล
เขาอาจจะแทงกันนั่นแหละ
โดนทากกัดค่ะ
ไม่เขาก็อาจจะขวิดกันเองนั่นแหละมั้ง
เขาให้แคมปิ้งกันตรงนี้เหรอ
เขาเขียนว่าแคมปิ้งคงไม่ใช่หรอกมั้งใครจะมาอยู่ กลัว เผื่อมี
คุณเห็นรูตรงคอตรงหน้าอกไหม
อ๋อไม่รู้มันไม่ใช่หรอกมันอาจจะเป็น
เห็นไหม เนี่ย
ไม่มันเป็นเหมือนเหนียงลงไปแล้วก็เป็น เฉยๆมั้ง
มองหน้า
พิษเรียกสิตัวอะไรพิษ
ตัวอะไรพิษ กวางพูดกวางสิ
พูดกวางสิครับ เรียกกวางดิ กวาง
นั่งดีๆไหมนั่งดีๆเลยนะ นั่งดีๆไหมลูก
เร็ว
ไม่ลืมความเดี๋ยว
จะมาได้ไง
นี่ มีเครื่องปั่นไฟให้มีก๊อกน้ำอยู่ เนี่ยดูแคมปิ้งเขาก็จะให้แคมป์แถวนี้ก็ได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่
เฮ้ย แต่ตอนไหนเนี่ย
ดูดูสิ บ้านพัก
น้ำ
เขาให้เข้าห้องน้ำด้วย
นะ ระ เจอ
แล้วถ้าจะลงก็ให้ลงตรงไหน
เด
นี่
เด
ตรงนี้ไงชันชัน
เด
ไหน
ลงไปสิ
มันเป็นตะลื่นเหรอคุณ
ไม่ต้องไปหรอก
ไม่ลื่น
ไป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 โอ๊ตเดินไม่พอตัวอยู่ไม่พอ อืมอืมอืม ลิงพันธุ์อะไรอ่ะ ลิง เขาเด็ดกิ่งไม้กินด้วย
พี่ ขอเสียงกินหน่อย
เขาเด็ดกิ่งไม้กินด้วยเห็นไหม
มันกินกิ่งไม้เหรอ
ลิงลูกไม่ใช่เอิร์ธ ถึงจะเหมือนเอิร์ธก็ช่างเถอะ โอ้มีลิง
ก็ซูมสิ
โอ้เห็นลิงไหมลูก ลิง ลิง ลิงอยู่นี่มันขนขาวๆนะพ่อเนาะ
มันตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้มันมันก็ ชนิดลิงนั่นแหละแต่ว่ามันคืออะไร
ลิงนี่แหละแต่พันธุ์อะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูในโบชัว
พันธุ์อะไร อืม
อ่ะลิง
ไปต่อ
เห็นลิงไหมนี่เห็นลิงไหมคะ
มันตู้
เขียนเปิ้ลไหมคะ ไม่ต้องลงไปหรอกนะลูกค่ะ